ตรงๆนะแขนตรง
บรรยากาศรับแชมป์นะครับ วันนี้ดาวยิงนะฮะดาวยิงกองหน้าบราซิลนะฮะ กองหน้าบราซิลนะฮะ
พี่บอยสั่ง น้องๆด้วย
กองหน้าบราซิลนะครับ ฮะ โรนัลดินโญ่ฮะ
ไอ้บอยเก่ง
พี่
ดาวคำกิ้งดาวคำกิ้ง นี่แหละครับ อันนี้ถ่ายวิดีโอนะครับเป็นไงครับ
เอพรเทพครับเอพรเทพ
ครับผม
เอพรเทพครับ
ครับติดต่อเบอร์อะไรครับเบอร์
095 ครับ 379 5983 ครับ
ครับผม อันนี้โสดไหมครับ
ครับผมโสดครับพี่โสด100%ครับ
ครับผมมีลูกกี่คน
4 คนครับ
โสด
ได้นะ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 
ได้ได้ได้
ดาวคำกิ้งครับก๊อปปี้
ครับผม
คนนิ่งคนนิ่ง FC
ดาวคำกิ้งคนนิ่งโชว์ FC
โอเคครับโอเคยังไง
ได้ข่าวจะมีใครนะ มีคิงอะไร
คิงก่อนบ่าย
ก่อนเที่ยง
ก่อนเที่ยง
พี่ชายคิง
เดี๋ยวไปเจอกันครับเดี๋ยวเจอกัน
แน่นอน
เดี๋ยวมีไลฟ์สดอีกรอบนึงนะครับ
วันนี้ครับ
เดี๋ยวเจอกัน
ให้ Happy Birthday ขอให้พี่สุขภาพแข็งแรงนะ
โอเคครับ
ครับผมสุขภาพแข็งแรงฮะ
เนี่ยสัมภาษณ์อะไรกันเนี่ยฉันอยากสัมภาษณ์มาก
Happy Birthday ครับพี่อัด ครับผม ขอให้บังฮะสุขภาพแข็งแรง แข็งใหญ่ยาวนะฮะ
พี่อาจก็จะขออวยพรให้น้องดาวยินโยของเรานะคะ
พี่อัดนะฮะ
สุขภาพแข็งแรง
อัดไร้ฮา
นะคะจะได้มาเล่นฟุตบอลให้พี่อัดจนแก่จนเฒ่าเนาะ น่ารักมากน้องน่ารักมากมาจากเพชรบูรณ์เลยนะคะ
ครับผมก็วันเกิดนะฮะ ครับผมขอให้มีข้าวกินฮะขอให้มีแผ่นดินอยู่ ขอให้มีรูแทง ขอให้มีแรงทิ่มนะฮะ
เดี๋ยวเจอกันครับ ตอนต่อไป เดี๋ยวเจอกันตอนต่อไป
ครับผม นี่ โอ้โหครับ ครับ ลิเวอร์พูลนะฮะเป็นถิ่นกำเนิด ครั้งแรกนะฮะในเมืองไทยนะครับผม ฮะนี่นะครับ เมืองไทยครับเป็นถิ่นกำเนิดของลิเวอร์พูลนะฮะ
ผู้ตัดสินจากสมาคม
ชูหัว
ใหญ่นะครับฟีฟ่า
เอาลงมาครึ่งตัวเอาลงมาเอาลงมานี่อ่ะลงมา
นะครับ คู่นี้นะครับ เราจะเล่นจนกว่าจะมองลูกฟุตบอลไม่เห็นนะครับ
เริ่มอยู่ห้องเริ่มอยู่ห้องเลย
นะครับคู่สุดท้าย
ไปหาแล้วกัน ชูชูชูขึ้น
เอานะครับ ประกาศนะครับ ประกาศนะครับผมประชาสัมพันธ์นะครับ
หักถ้วยลงมาถ้วยลงมาหงายถ้วยลงมาครึ่งตัว
ใครยังไม่ได้ลงทะเบียนใครยังไม่ได้ชำระนะครับ
โอเคเตอร์โอเคงาน
100 บาทนะครับ
เอาอย่างนี้ด้วยนะใจ
รับแชมป์
ชำระที่
นะครับผม
พี่อัดนะครับพี่อัดนะครับพี่อัด
บรรยากาศสดๆนะครับ นี่ครับรับแชมป์นะฮะ
เข่าต่อไปเข่า
ครับผม อ่ะระวังเป้าแตกครับเป้า
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับเตอร์ไปตัดแล้วโอ้ย
โอ้ อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีไปพี่ครับ
กาแฟนะครับคุณกาแฟ กาแฟกลับนะฮะ ครับ
100 บาท นะครับ
โอ้โห
แฟนแม่งโทรมา
ลายครับลาย
เนี่ย
หนึ่งสองหนึ่งสอง
ลงไปช่วยกันครับ
ครับผม
มั่งอะไรมั่งหนึ่งสอง
รายงานตัวเลยครับรายงานตัวด้วย
ซ้ำครับผมหมายเลข99
โอ้โหสโมสรอะไรฮะเนี่ย <laughs> ไม่ต้องบอกก็รู้
เลยไปเลยครับเลยไปเลยเดี๋ยวทางนี้ฝั่งนี้ดูให้ฝั่งนู้นดูให้
<laughs> หงแดง FC
เยอะอะไรเหี้ย
นะครับแมตช์กระชับมิตรนะครับลิเวอร์พูล FC ไทยแลนด์นะครับผม
นะครับ เดี๋ยวฝั่งนี้ ดูให้
มีแมนยูด้วยนะครับ
กรรมการดูด้วยนะดูลายด้วยแต่ฝั่งเนี้ย
แล้วก็มีทีมราชมังคลา
ไปจบ
ครับผม มาร่วมสนุกสนานด้วยกันนะฮะ
พี่ถ่ายยังครับ
ครับผม
ดู
ครับ
เอากล้องผมนะ
รายงานตัวด้วยครับรายงานตัวด้วย
ฝั่งแมนยูนะครับฝั่งแมนยู
เข้าห้องเมาวางอะ
โอ้โห
ทำงานด้วยครับช่วยกันทำงาน
หมาชายสายฮึบ
นี่
นะครับธงอยู่ตรงนั้นนะครับธงอยู่ตรงนั้นน่ะ
FC ฮะ ถ้วยแชมป์นะครับยังสวยนะฮะ ครับผม
ไปตรงนั้นเลยไปฝั่งนู้นเลย
ครับ
ช่วยดูไม่เป็นไร
ลิเวอร์พูลไทยแลนด์
สนุก
เย้ สุดยอด
ไม่ซีเรียส
อ่ะ โอ้โหนี่ครับในแบบนะฮะ
โอ้โหนี่
ในแบบประจำทีมลิเวอร์พูล
อาจารย์สำลิดนะครับ
โอเค ยันวางก็ได้
เป่าดีๆนะครับระวังนกหวีดเข้าคอนะครับ
เอา
เอาอีท
ท่านต่อไปท่านต่อไป
เอาอีทอะไร
เป่าให้ดีนะครับนกหวีดเข้าคอนะครับ
รายงานตัวด้วยรายงานตัวด้วย ชื่ออะไรครับ
ปกรณ์ครับปกรณ์สิงชา
โอ้โหสุดยอดเลยนะครับนี่ถ้วยแชมป์นะฮะ ลิเวอร์พูลนะฮะลิเวอร์พูล FC นี่แหละครับบรรยากาศสดๆนะครับ
จังหวะนี้นะครับนี่เป็นคู่สุดท้ายนะครับคู่นี้ถือว่าเป็นคู่ชิงนะครับคู่ชิง
นี่เหมือนอยู่แอนฟิลด์เลยฮะเนี่ย <laughs> สนามราชคามนะครับ
นะครับคู่ชิง
เอา ท่านต่อไปท่านต่อไป
จังหวะนี้
เพิ่งนึกได้เมื่อกี้พี่
เอาละครับบอลนะครับ
เพิ่งนึกได้
ขอบอลอยู่
มีท่าอะไรฮะ
นี่นั่ง
ครับ
วิ่งนั่ง
ยังไม่เล่นนะครับแต่ชุด
รายงานตัวด้วยครับรายงานตัวด้วยชื่ออะไรครับ
อายุ 59 ปีของทาง
ปีเตอร์ลิเวอร์พูลครับ
โอ้โหสุดยอดเลย
สองหมายจังหวะนี้
ไม่ใช่ปีเตอร์ชไมเคิลนะไม่เกี่ยวนะ
ปีเตอร์คอป
ปี <laughs> เตอร์ครับ
แกนต่อไป
FC นะฮะ
เลี้ยงซี่เข้ามาเลี้ยงซี่ไปเลี้ยงซี่ไปเลี้ยงซี่ไป
ลิเวอร์พูลนะครับ หมดแล้วยังหมดแล้วยังมา
ยังไม่เปิดตัวเติมยังไม่มีชาโมราช
เราจะเก็บภาพสดๆนะฮะ
ยังรับของทัน อยู่ได้สถานยังดีอยู่นะครับยังลิเวอร์พูล
ครับก็สนุกสนานกันไปนะครับ
เลี้ยงซี่มาไปยิงไกล
ฟุตบอลกระชับมิตรเชื่อมสัมพันธ์นะฮะ
กำนันเจี๊ยบโอ้โหลูกนี้
ลิเวอร์พูล FC ไทยแลนด์แมนยู FC ไทยแลนด์
ทางบอลนี่สุดยอดนะครับแต่ทางบ้านนี่ยังไม่น่าจองครับ
ทีมราชมังคลา กีฬาสถานนะมาไกลนะครับมาจากหัวหมาก
ทางเข้าลำบากหน่อย ทางเข้าบ้านกำนันน่ะ มาให้พี่ไก่เช็คคืนให้กับเซนเตอร์ออกไปทางด้านซ้ายจับไปแล้วลั่นโอ้โหลั่น
แล้วก็มาถึง สนามราชคามนะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ของพื้นสนามครับพื้นสนามเจ้าพื้นสนามครับ โทษกำนันไม่ได้นะครับกำนัน <laughs> ผมเชียร์อยู่ ขึ้นมาใกล้ๆลูกนี้โดนพี่วิโรจน์กดดันไว้แต่คือมาหมาย
FC นะฮะ
ทำชิงกันอยู่
นะครับรายการฟุตบอลตะลอนทัวร์นะครับ วันนี้ เราก็ได้เกียรติภาพบรรยากาศ
โอ้โห
เยอะแยะมากมายนะครับ สัมภาษณ์ผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะที่เป็นทั้งประธานแล้วก็รองประธาน
ผู้ตัดสินนี่ใจแข็งนะครับ
นี่นะครับ two in one นะครับ
โอ้โหลูกนี้
เป็น ไลน์แมนด้วยพากย์ด้วยนะฮะ ใช้งานครบ ใช้งานให้ได้หลายอย่างนะฮะ
กรรมการ
เออ
บางรุษเป่านกหวีดให้มันออกดังๆเลยไม่ได้ยินเลย
นะครับ สนามแรกนะฮะพากย์ไปด้วยเป่าเอวิ่งไลน์แมนไปด้วยนะฮะนี่
นะครับน้ำส้มนะครับยังเหลืออีก น้อยนะครับยังใกล้จะหมดแล้วนะครับเหลือช้านะครับ
ครับรายการฟุตบอลตะลอนทัวร์ลิเวอร์พูล FC นะครับ ครับผมนำโดยท่านประธานแอดนะครับ แล้วก็รองประธาน พี่
ไปกินด้วยนี่ครับ
พี่อัดนะฮะพี่อัดของเรานะครับ
3 ขวด 100ค่ะช่วย
วันนี้ก็มากับ
เอากี่ขวดคะท่านผอ
หลาย ๆ ท่านเลยวันนี้พี่หยกแน่นนท์ก็มานะครับพิธีกรรายการของเราวันนี้
อยู่ที่ด้านกลาง น่ารับนี่เดินบีบขึ้นมาเลยครับของทาง
ครับ
ราชคาม
วันนี้ก็ เราจะปิดท้ายปิดรายการไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับโชคอำนวยอวยชัยให้ทุกท่านมีความสุขนะครับผม เทปหน้าโอกาสหน้าจะไปถ่ายที่ไหนนะฮะฟุตบอลตะลอนทัวร์จะไปกับใครบ้างพิธีกรรับเชิญมีใครบ้าง เดี๋ยวพบกันเทปหน้านะครับ วันนี้ก็ขออำลาครับผมสวัสดีครับ
สกัดไม่ได้ นะครับมาดูเกมลุกของทางแมนยู ออกมาทางด้านซ้าย มีเพื่อนเติมขึ้นมา